จูนพร้อมแซ่บแล้วค่ะทุกคนวันนี้ตำถั่วนะคะ ใส่ปูม้าสดๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้จูนมากวักไว้ค่ะทุกคน ตอนนี้บ่าย 2 โมงพี่น้อง อยากกินแหละค่ะ ปูม้าสดที่พูดไว้ค่ะ จัดซะเลยมื้อนี้พี่น้อง หิวหิว หิวไวก็กินไวค่ะ มาพี่น้องมากินนำกันค่ะ The time now 2 p.m. I'm going to have spicy runner bean with raw blue crab. Come join me. This one rice vermicelli noodle. Rice vermicelli noodle. <laughs> ขนมจีน แม่จุนก็เฮ็ดจับใหญ่แท้ มาพี่น้องมา ขนมจีนเวียดค่ะ เหนียวดีนะคะ มาจ้ะทุกคนค่ะ อยากแล้วค่ะ ก็เหนียวกันหยาง ปูยี่ห้อนี้แซ่บ มาจากตูนิเซียค่ะ product ว่าปูตูนิเซีย Swimming crab แซ่บ ตำถั่วแปบฝรั่งค่ะทุกคน สลัด นี่ ใหญ่มากเมื่อวานคือกัน 2 กำ อันนี้กำเดียวนะคะเนี่ย ผักชีลาวต้นเล็ก ร้านคนบากีค่ะ จูนเห็นแค่2 กำ มีคนเอาไปก่อนจูนแล้ว หอม ตัวหนึ่งหน่อยมันหอมแห้ง <laughs> วันนี้ครึ้มครึ้ม ก้ามปูจูนเอาแค่2 ก้ามพอค่ะ ตัดไว้ เพราะขี้เกียจแทะ สดดีมากค่ะ เคยทำคลิปให้ดูอยู่ค่ะ ยี่ห้อเนี้ย ให้เห็น กล่องสีฟ้าๆเขียวๆ เนื้อปูจะหวานมากค่ะ มาทุกคน เนื้อปูหวาน เปลือกจะบาง บล็อกชอย ลิปสติกก็ไม่ติดปาก ลิปสติกยี่ห้อนี้ไม่ติดปาก อยากใช้ให้มันหมดหมด ไม่ใช่ยี่ห้อนี้พูดผิดรุ่นนี้ <laughs> จูนซื้อแบบไม่ติดมา ปูแซ่บ มื้อหน้าเอาอีกพี่น้อง อยากมีบักม่วงเนาะ ยำใส่ปู กินต้นเล็กๆมันเป็นแขนงหน่อยๆมากนะคะ เอานี่ สลัดอร่อย กรอบ นะดูสิคะเนื้อสวยๆ ให้มันแดงสิเอาหมดละ ต้มขนมจีนสองแถว ขนงเล็กๆก่อน มะละกอกินไม่ทัน เน่า เลยต้องทิ้งค่ะ เลยต้องตำนี่แหละ มักผักสลัดอยู่นี่ครับ <laughs> ผักสลัดของเมืองนอก ซื้อมาต้องมาตัด นี่ออกค่ะ เท้าปู มันแหลม มันกินยาก ครึ้มอีหลีโอ้ย มื้อวานพุ่นแดดจ้า มื้อนี้พุ่นครึ้ม เปรี้ยว ช้ำตู้เย็น ดูดจุ๊บจุ๊บ นานๆกินที อร่อยค่ะ แซลมอนจูนก็ไม่ได้กินนานแล้ว อาจจะกินวันหน้าค่ะ นึกอยากถึงจะกินค่ะ พี่ที่บ้านพี่หวี อยากกินปลาแซลมอน อยากซื้อเป็นตัวค่ะ จูนโอนตังไปให้ ตัวใหญ่อยู่ค่ะ จูนโอนไปให้ 3,000 ซื้อทั้งตัวก็คุ้มค่ะ สุดๆ เนื้อหวานสุดๆ โชคดีที่จุนไปเจอที่ร้านคนปากีค่ะ เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาจุนไม่ได้ไปตลาดนัด จุนไปว่ายน้ำ เริ่มแล้ว เริ่มผู้หาแล้ว สิบ่ได้เอาข้าวเจ้ามากินแต่บัดนี้ เมืองจ้ะพี่น้องค่ะ ความขาวของปู ใส่ปู3ตัว ใส่เยอะเดี๋ยวกินเหลือค่ะ เปลือกบาง เมื่อวานจุนสั่งซื้อผักที่ร้านคนเอเชียนะ ร้านคนไทย เขามาส่งวันนี้ ใบผักแพรวพริกสด ตะไคร้สด ข่าสด โอ้ย น้ำ มีใบผักแพรวแล้ว นึกอยากกินอันนี้ค่ะ เจ็บ ก้อยหมูมะนาว <laughs> กินอยู่ก็นึกถึงอย่างอื่น หรือไม่ก็ซุปหน่อไม้ค่ะ <laughs> ก้อยหมูมะนาวไม่ได้กินนานแล้วค่ะ ไม่แต่เนี่ยว่าได้กินโดน <laughs> แล้วอีกเจ้าหนึ่งจูนสั่ง ทุเรียนค่ะ มาจากไทย ทุเรียนกับเงาะ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวจูนจะกินนะคะ อยากกินแพงขนาดไหนก็ต้องได้กินค่ะ <laughs> นานๆทีจะเห็นมา ต้องจองเอาค่ะ คือถ้าอยากกินที่แช่แข็งร้านจีนก็มีค่ะ แต่จูนอยากกินแบบสดที่เขาเอามาสดๆน่ะ เดี๋ยวเสร็จจากนี้จะกินค่ะ ว้าว พริกออกนิดแล้ว โอเคค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้ทักทายกันซ้ำนี่เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮาเมืองกันคลิปต่อไปค่ะ จูนสิกินทุเรียนค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ